อันนี้เราฉีดทางใบกันแล้งเรียกรากโครงสร้างลงหัวครั้งที่หนึ่งนะครับ พอเริ่มมีใบแล้วเราก็จัดการเลยนะครับ พอมันเริ่มรับ ตัวยาได้เราก็ ฉีดเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปกระตุ้นเรื่องราก อ่าเรื่องโครงสร้างต้นนะครับแข็งแรง อ่าทนทานต่อลายแดงนะครับ ตอนนี้หัวทรายไม่มีนะครับขายหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ จะไม่ค่อยถนัดเลยนะครับเพราะว่าขับเองฉีดเองนะครับ เราก็เริ่มบำรุงตั้งแต่เล็กๆนะครับ ผลงานก็มีอยู่แล้วนะครับเวลาขุดทุกปีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจทางใบก็ติดต่อมาได้นะครับ อันนี้เราฉีดครั้งครั้งที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็มาดูผลงานกัน เพราะว่าตอนนี้มันเราได้ประมาณยี่สิบกว่าวันแล้วนะครับ อ่าสายน้ำนี้เพิ่งเดินนะครับไม่ไม่ไม่ได้เดินไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แปลงนี้เป็นเกษตรแปดศูนย์นะครับ โอ้ลมท่องดีจังเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อได้นะครับทางใบกันแล้งเรียกรากโครงสร้างนะครับ ของเราไม่ต้องจุ่มไม่ต้องแช่ไม่ต้องอะไรนะครับ ดอกโดยธรรมชาตินะครับด้วยตัวยาที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับไม่ได้ซื้อมา กอกแน่นอนครับ โอเคครับสวัสดีครับ เดี๋ยวลองวิ่งทางเรียบดูดิ <laughs> ลองกำลังลองกำลัง ครึ่งล้อนะดินแปรไว้ มิดผ่านเลยมั้ง โกลองดิ ลองดิ ไอ้หนูจักล่องอันนี้เราแทกล่อง เสร็จแล้วแทกไม่มีอะไรเล่นกันนะลองดู เร่งดิ เร่ง บาน <laughs> เดี๋ยวความเดี๋ยวความไปดู <laughs> รอบไม่ตกใช้ได้ใช้ได้ เหนื่อยอ๋อพอเหนื่อยเปล่า ตกไหมรับอ่ะ รับเครื่องตกป่ะไม่ตก <laughs> ดินฟูด้วย
หายเหนื่อยก่อน
รับไม่ตกเลยป่ะ ไปอย่างเดียว โอเค เสร็จแล้วให้ลองเล่นดูเหนื่อย มันกลับบอกกลับแล้ว